สวัสดีค่ะทุกคน Porly Review ค่ะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นการรีวิวซีรีส์ที่มันมีความฟิน มีความนุบนิบน่ารักหนักมาก ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับความฟินกับซีรีส์เรื่องนี้กันเลยค่ะ โลกใบเล็กของเม็ดฝุ่น Sweet Teeth โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะดัดแปลงมาจากนิวายนิยายนะคะ ในชื่อเรื่องว่า Speck Amid the Dust of the World ของคุณมู่ฟูเซิง และในเวอร์ชันซีรีส์ค่ะ ก็ได้นักแสดงนำอย่างปี้เหวินจวิ้นนะคะ หรือที่เพื่อนๆคุ้นเคยจากบทบาท In a Class of Her Own ซึ่ง Porly Review ก็เคยรีวิวไว้แล้วด้วยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดูค่ะประกบคู่กันกับอู๋ซวนอีนะคะ หรือที่เพื่อนๆคุ้นเคยนั่นก็คือหนึ่งในสมาชิกจากวง Rocket Girl 101 นั่นเอง ร่วมด้วยน้องจ๋ายเซียวเหวินนะคะหนึ่งในสมาชิกวง Rise นั่นเองนะคะ ซึ่ง Porly Review ก็เคยรีวิวเกี่ยวกับอัลบั้ม Unbox ของน้องจ๋ายเซียวเหวินไว้ด้วย เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดูค่ะ ร่วมด้วยน้องหลิวเท่อค่ะ ซึ่งบทบาทที่เพื่อนๆคุ้นเคยนะคะก็คือเรื่องสะดุดรักมิสเตอร์หลิง ซึ่ง Porly Review ก็ไม่พลาดที่จะรีวิวไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดูเช่นกันค่ะ โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวของเจิงหลี่ สาวโสดแสนโก๊ะบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดมหาวิทยาลัยตงหู นักเขียนนิยายรัก และเจ้าของคาเฟ่แครอลที่ร่วมทำกับเพื่อนสาวสุดซี้อีก2คน ที่เดี๋ยวพอลลี่จะมาแนะนำให้ได้รู้จักนะคะ เพราะว่าประเด็นที่สำคัญตอนนี้ก็คือเจิงหลี่กำลังถูกแม่รบเร้าเร่งรัดให้มีแฟนซะดีค่ะทำไมลูกเราไม่มีแฟนนะ แล้วทำไมถึงไม่มีล่ะ ปัญหามันอยู่ตรงไหนคะทุกคนเอาปากกามาวงสิจนกระทั่งวันหนึ่งแม่ของเจิงหลี่ก็สังเกตพบว่าหรือว่าแท้จริงแล้ว ปัญหาเรื่องนี้นั้นอยู่ที่ความสวยของลูกเรา และจุดสำคัญก็คือความสวยของฟันของเจิงหลี่นั่นเอง และพอได้ผลสรุปว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องฟันใช่ไหมคะ แม่ค่ะก็ได้พยายามลากเจิงหลี่ไปจัดฟัน ไปดัดฟัน ซึ่งเจิงหลี่ก็ไม่เต็มใจนะ และความโชคร้ายค่ะก็เพิ่มขึ้นไปอีกเมื่อหมอที่จะมาดูแลฟันให้กับเจิงหลี่นั้น คืออ้ายจิงชูหรือว่าหมออ้าย อาจารย์ทันตแพทย์หนุ่มสุดหล่อฝีมือดีขวัญใจนักศึกษานะคะ ผู้ที่ใช้ชีวิตตามตารางกิจกรรมเวลาที่แบบวางแผนไว้แล้ว เป๊ะ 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 เป็นแบบช่วงเวลานี้ฉันต้องทำอันนี้ อันนี้ อันนี้นะ มีระเบียบมาก แต่ความจริงมันก็ดีต่อสุขภาพอยู่นะ เราอาจจะต้องลองทำตามเขาบ้าง ที่บังเอิญว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ได้เกิดเรื่องราวที่สร้างความประทับใจที่ดีมากต่อทั้งสองคนบวกกับความเข้าใจผิดนะคะ ระหว่างเจิงหลี่และหมออ้ายที่เกิดขึ้นนั้น เพราะฉะนั้นการจะให้หมออ้ายมาเป็นคนดูแลฟันของเราฟันของเจิงหลี่นั้น เป็นไปไม่ได้ค่ะ ไม่มีทางเอาซะละแต่ว่าโชคชะตาค่ะทุกคนก็จัดสรรให้หมออ้ายมาเป็นผู้ดูแลฟันของเจิงหลี่ในที่สุด และก็ความใกล้ชิดนี้นั้นบวกกับความเข้าใจผิดที่มีก่อนหน้านี้ค่ะได้รับการแก้ไขแล้วเจิงหลี่ก็เริ่มค่อยๆได้ค้นพบว่าเฮ้ยแท้จริงหมออ้ายเป็นคนมีฝีมือนะจิตใจดีมีน้ำใจและอาจจะไม่ได้เป็นคนอย่างที่เจิงหลี่คิดในขณะที่หมออ้ายค่ะเองก็เริ่มค่อยๆเปิดรับความน่ารักสดใสของเจิงหลี่เข้ามาในชีวิตแล้วด้วย เป็นไงล่ะทุกคน กลิ่นฟินลอยมาหรือยังลอยมาแล้วค่ะคือดูแล้วมันจะมีความโอ้ยละมุนน่ารักหมออ้ายคือแบบ โอ้ยทุกคน เขาไม่ใช่แค่คุณหมอฟันเขาคือพ่อไมโครเวฟค่ะ แต่ก็ขออนุญาตพักคู่นี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปเล่าเพื่อนซี้อีก2คนให้เพื่อนๆได้ฟังกันต่อก่อนค่ะ ในขณะที่เพื่อนสาวหุ้นส่วนร้านอย่างอูอิงค่ะหมอห้าวสาวสวยประจำห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลตงหูผู้ที่ไม่สนใจ I don't care ในเรื่องความรักนะคะมุ่งมั่นแต่ทำงานอย่างเดียวใช้ชีวิตแบบว่าไม่สนใจสุขภาพใดๆเลยถึงแม้ว่าจะเป็นคุณหมอก็ตามชอบเล่นเกมเป็นที่สุดอันดับหนึ่งในชีวิตบัดนี้ค่ะถูกล็อกเป็นเป้าหมายในการโจมตีของหลิวอี้เฉิงนักศึกษาหนุ่มขี้เล่นจริงใจชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนค่ะที่บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อศึกษาวิชาการแพทย์แผนจีนโดยเฉพาะเพราะว่ารักในศาสตร์นี้จริงๆบวกกับนิสัยรักสุขภาพอย่างที่สุดนะคะ ซึ่งทั้งหมดที่พูดมาก็คือนิสัยคุณน้องนักศึกษานั้นตรงข้ามกับอู๋อิงจริงๆโดยที่ทั้งคู่นะเจอกันด้วยความบังเอิญจากการถามทางค่ะจากนั้นค่ะอู๋เฉิงค่ะก็ตกหลุมรักอู๋อิงอย่างถอนตัวไม่ขึ้นและโชคก็เข้าข้างอู๋เฉิงค่ะเมื่อขาของเขาเนี่ยบาดเจ็บก็ทำให้ได้พบกับอู๋อิงนะคะอีกครั้งหนึ่งที่ห้องฉุกเฉินและอีกครั้งเพื่อทำแผลและจากนั้นค่ะก็ค่อยๆเรียนรู้วิถีชีวิตของอูอิงจนเกิดเป็นฉากการดูแลเอาใจใส่ที่โอ้ยน่ารักหนักมากโอ้ยแบบทุกคนหนุ่มทะเลนคนนี้ ถ้าเราเจอก็คือเรารักตายเลยคือแบบ เขาดูแลดีมากแต่อูอิงค่ะกลับไม่คิดแบบเดียวกับหยูเฉิงนักศึกษา หนุ่มน้อยของเราซะนี่แต่ว่าหยูเฉิงค่ะก็ไม่ได้ลดละความพยายามกับความรักครั้งนี้นะคะทุกคนเพราะว่าผมเด็กกว่ามีเวลารออูอิงอีกเยอะนะครับรับรักผมด้วยนะผมไม่ย่อท้อเด็ดขาดกับความรักนี้ ในระหว่างที่คู่เมื่อกี้รอรับรักนะคะก็มาถึงหุ้นส่วนของร้านคนสุดท้ายอย่างมาอีอี สาวสวยเน็ตไอดอลสายมันผู้ที่กำลังตามหาความรักอย่างเต็มกำลัง แต่ในขณะเดียวกันก็รักๆเลิกๆมานับครั้งไม่ถ้วน เรื่องความรักขอสู้สุดใจจริงๆค่ะ ไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ซึ่งก็ได้เติ้งฮ่าวหรานนะคะ พี่ชายต่างแม่สุดรักน้องสาวของเจิงหลี่ที่สุดคูลสายเปย์เจ้าสำราญเป็นเพื่อนที่คอยให้กำลังใจและให้คำปรึกษาอยู่ตลอดตลอด เพราะว่าพี่ชายคนนี้สนิทกับแก๊งเพื่อนของน้องสาวอย่างสุดๆค่ะ และจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นั้นใดๆก็คือบทน่ารัก ดูง่าย สบายใจ ฟิน ดี ละมุนอบอุ่นหนักมากค่ะ จุดที่ชอบมากที่สุดของเรื่องนี้เลยนะ ที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆดูก็คือ บทพูดโต้ตอบในใจของคู่พระนางอย่างหมออ้ายกับเจิงหลี่นั่นเองค่ะที่แบบเฮ้ย Porly Review ดูแล้วชอบมาก มันเป็นกิมมิคของเรื่องที่น่ารักมากค่ะ มันเป็นอีกความรู้สึกนึกคิดอีกมุมนึงนะ ของ ทั้งคู่นะ ดูแล้วแบบเฮ้ย ความคิดเห็น อีกแบบหนึ่งก็แบบตลกสร้างสีสันให้กับเรื่องได้เป็นอย่างมากค่ะ แถมเรื่องนี้นะก็มีให้ลุ้นให้อินให้ฟินตั้ง3คู่ในเรื่องเดียวกันค่ะ ส่วนตัวละครต่างๆก็น่ารักมาก หมออ้ายก็คือน้องเล่นดูมีความน่าเชื่อถือ ดูมีความเป็นทันตแพทย์จริงๆ อุปกรณ์ต่างๆก็คือดูใช้คล่องมือนะ ไม่ขัดเขิน แถมเล่นได้น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ถึงบทจะดูนิ่งๆ ดูเฉยๆนะ แต่ความน่ารักความหล่อมาเต็มโดยเฉพาะความอบอุ่นค่ะ อีกอย่างที่สำคัญก็คือตัวละครนะใช้ความฉลาดในการวางแผนเรื่องความรักออกมาได้ดีมาก ถึงแม้ว่าจะไม่เคยมีความรักมาก่อนเลยนะคะ ทุกคนแบบดูแล้วเราไม่เชื่อเลยว่าตัวละครนี้ไม่เคยมีความรักมาก่อน มีกลยุทธ์นู่นนี่นั้นมา ทุกคนต้องไปดูว่าเขาใช้ความฉลาดที่มีกับความรักครั้งนี้ยังไง ตลกฟินพร้อมแบบอยากจะปรบมือให้หนึ่งชุดใหญ่ในความฉลาดในเรื่องความรักนี้จริงๆค่ะ บทเจิงหลี่ก็คือน่ารัก ตลก มีความเล่นใหญ่ที่แบบโอ๊ยจะฮาไปไหนแบบไม่ห่วงภาพลักษณ์อะไรแล้วทั้งนั้น ดูได้จากฉากที่แบบว่าพักที่โรงแรมห้องเดียวกับหมออ้ายค่ะ มันมีเหตุสุดวิสัยที่เกิดขึ้นเนาะ ฉากนี้ก็คือตลกมาก และจากเรื่องราวนี้แหละ คนทั้งองค์กรของเจิงหลี่นะ ก็คือฝากเจิงหลี่นะ ฝากชีวิตเจิงหลี่ไว้กับหมออ้ายเลย คือทุกคนดูออกว่าเขาสองคนชอบพอกัน มีแค่เจิงหลี่กับหมออ้ายที่ยังไม่รู้ใจกัน ดูฉากนี้แล้วคือ ฟิน เขินหนักมาก อยากให้ทุกคนได้ไปดูค่ะ บทของน้องจ่ายก็คือ คนนี้ความน่ารักมาเต็มอยู่แล้วค่ะ <laughs> บทน่ารักดุกดิกมากเหมือนแบบน้องสายเอาตัวเองมาเล่นมีความลูกตือที่โอยทุกคนดูแล้วยอมแพ้ขอยอมแพ้แสนดีอะไรขนาดนี้ที่สำคัญก็คือตัวละครนี้ค่ะจะทำให้เรารักในการดูแลสุขภาพตัวเองแบบสุดๆจริงๆบทอู่อิ่งก็คือมีความแบบเท่ความคูลอย่างสุดๆแล้วพอเจอลูกตื้อของหยูเฉิงไปนะอู่อิ่งเขาก็ละมุนทนลูกตื้อไม่ไหวอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนพอเข้าคู่กันก็คือโอ๊ยน่ารักฟินนุบนิบไปหมด บทหลิวเธอนะคะเติ้งฮ่าวหรานพี่ชายที่รักน้องแบบรักมากไปไหนพอรู้ว่าน้องสาวรู้จักสนิทกับหมออ้ายก็คือบทบาทพี่ชาย มาเต็มใส่ไม่ยั้งตลกมากอยากให้ไปดูค่ะความคูลความเท่ที่สะสมมาทั้งหมดก็คือหายไปเลยนะคะความพี่ชายมาเต็มไงแต่ว่าความสายเปย์ยังอยู่นะคะทุกคนอีกอย่างที่ชอบในตัวละครนี้ก็คือความพี่ชายสนิทกับแก๊งเพื่อนสาวของน้องที่เข้ากันได้แบบดีมากจริงๆค่ะบทหมาอีอีสาวสวยรวยเสน่ห์แต่ก็โดนเทตลอดมุ่งมั่นในการตามหาความรักที่ดูแล้วแบบ ขอยอมแพ้แทนเลยค่ะเจอคนถูกใจทีขนมาหมดทุกกลยุทธ์แต่บางครั้งก็ยังไม่สำเร็จ แบบโอ้ยลูกไม้มุกจีแต่อันก็คือดูแล้วทั้งตลกทั้งสงสารในเวลาเดียวกันอยากให้ไปดูความสำเร็จของหมาอีอีกันต่อด้วยนะคะว่าหมาอีอีจะสำเร็จในด้านความรักอย่างไร สุดท้ายนี้นะคะหมออ้ายและเจิงหลี่หลังจากแก้ไขความเข้าใจผิดกันแล้วนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไปที่แน่ๆต้องฟินแน่นอนหนุ่มนักศึกษาผู้รักสุขภาพอย่างหลิวอีเฉิง จะคว้าใจหมออู่อิ่งด้วยเมนูอาหารสุขภาพครบ3มื้อได้หรือไม่ฮ่าวหรานจากที่ปรึกษาจะเลื่อนเป็นตำแหน่งไหนในใจของหมาอีอีหรือเปล่านะตามไปลุ้นไปเชียร์ไปฟินกันต่อได้ในโลกใบเล็กของเม็ดฝุ่น Sweet Teeth อย่าลืมตามไปรับชมกันต่อด้วยนะคะ